สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ วันนี้จะมาดูความคืบหน้านะครับ ต้นลำไยคริสตัลที่เราใช้วิธีในการโน้มยอด นะครับ เพราะว่าต้นนี้นะครับ จากการตัดยอด ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับ เวลาแตกขึ้นมาใหม่ ก็จะแตกแค่ยอดเดียวไม่แตกแขนงนะครับ ดังนั้นนะครับผมเลยใช้วิธีโดยการโน้ม ครับ ต้นค่อนข้างที่จะสูงใหญ่แล้วนะครับ เราก็เลยใช้เชือกไนล่อน นะครับ อันนี้ก็คือ กิ่งลำต้นเดิมนะครับลำต้นเดิม นี่นะครับ จากลำต้นขึ้นมานะครับ ลำต้นเดิม นะครับ ยอดนี้ก็คือยอดเดิมจากลำต้นหลักที่ขึ้นมานะครับ นี่คือลำต้นเดิม นะครับ ยอดเดิมครับ นั่นคือกำลังแตกแขนงใหม่อีกสองสามแขนงนะครับ แล้วก็กิ่งที่ขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยชุดนี้ก็คือกิ่งที่ขึ้นมาใหม่ นะครับ เราได้กิ่งใหม่ ค่อนข้างที่จะ หลายกิ่ง อยู่นะครับ แล้วก็ขึ้นสูง ครับ เดี๋ยวตัวตัวกิ่งนั้นเราก็ค่อยตัดอีกครั้งหนึ่ง นะครับลำต้นข้างล่างก็แก่ เต็มที่แล้ว ครับ อันนี้ก็เวลาก็ หกโมงแล้วนะครับ มันก็มืดหน่อยขออภัยด้วยนะครับผม แต่จะให้ดูว่าหลักๆนะครับ หากเราตัดยอดแล้วไม่แตกนะครับ เราก็ใช้วิธีในการโน้มนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ปล่อยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใหญ่หลายคนเนี่ยโน้มเสร็จนะครับ พอได้ แตกลักษณะกิ่งอย่างนี้ขึ้นมานะครับ กิ่งตาอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเนี่ยตาที่ขึ้นใหม่ ตาที่ขึ้นใหม่เนี่ย หลายคนนะครับ ไปปล่อยเชือกนี้คืนนะครับ พอเชือกนี้คืนเนี่ยไอตัวลำต้นเดิมเนี่ยมันก็ดีกลับไปสูง นะครับทำให้กิ่งไอ้พวกนี้ที่ขึ้นใหม่เนี่ย เสียทรงแล้วก็ไม่สวยนะครับ ก็จะไม่ ไม่แตกลักษณะของเป็นฟอร์มอย่างนี้นะครับดังนั้นนะครับ กิ่งตัวนี้เราก็ดึงไว้เลยนะครับ จนกว่า กิ่งแขนงที่ขึ้นมาใหม่เนี่ย นะครับ แก่แล้วก็ ใหญ่สมบูรณ์พอที่เราจะปล่อย กิ่งหลักขึ้นไปนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย ในบางต้นเนี่ยเราตัดยอดเนี่ย มันก็จะแตกนะครับ เนี่ย บางครั้งเนี่ยเนี่ยครับ ตาเนี่ยเนี่ยเสียแล้ว ลักษณะของกิ่งดำตาดำแล้วเนี่ย อย่างนี้เอาเสียแล้ว พอเราตัดไปเนี่ยมันก็ไม่แตกนะครับ บางครั้งเพราะนี่ครับเหมือนที่ผมบอกก็คือ ในตอนนี้มันจะมีพวกแมลง พวกศัตรู มดอะไรอยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปกินเนี่ย นะครับ เนี่ยตาเกิดความเสียหายแล้ว เราต้องเมาตาพวกนี้เราก็ต้องเปิด ตาพวกนี้ยังไม่โผล่นะครับ เนี่ย ยังไม่โผล่ออกมา เราก็เปิดเอาไว้อย่างนั้นนะครับ พอมันแตกออกมาก็ไม่มีตัวอะไรทำลาย มันก็จะทำให้แตกกิ่งแตกแขนงขึ้นใหม่ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับว่า ความเปลี่ยนแปลงหรือว่าการพัฒนาหลังจากที่เราโน้มยอด ไม่ใช่วิธีการตัดยอดนะครับ โน้มแล้วกิ่งที่แตกขึ้นมาใหม่ก็ได้เป็นรูปทรง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สามกิ่งใหญ่ๆหลักๆนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับ ปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ ก็พามานะครับนะครับ ลำต้นก็กำลักษณะ รอบโคนก็ไม่มิดแล้วนะครับ ก็คือลำต้นใหญ่แล้ว นี่คือกิ่งที่เราได้นะครับ ครับกิ่ง ของพุ่มนะครับ นี่นะครับ ใหญ่ละ นะครับ โอเค วันนี้ปราชญ์แม่โจ้พันไม้ก็ฝากติดตาม YouTube นะครับผมครับ สวัสดีครับ